ต้อนรับเข้าสู่ Home Buyer Hot Deal ค่ะ แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่วาระโอกาสดีๆ ในการซื้อบ้านสวยๆ น่าอยู่น่าอยู่ในโซนคลองหลวงบางขันนะคะ ต้องบอกเลยว่า โอ้โห ถ้าใครกำลังหาสเปคแบบนี้นะ คุณต้องมาที่นี่ค่ะ สยามไฮวิลล์คลองหลวงเอราวัณค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2565 โปรโมชั่นใหม่ออกมาแล้ว ส่วนลดถึง 600,000 บาทสำหรับ 5 แปลงพิเศษอ่ะ ไม่ใช่ว่า 5 แปลงนี่รวมส่วนลดแล้วเป็น 600,000 บาทนะ แต่ว่าลดให้แปลงละ 600,000 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นราคาปกติที่ 4,990,000 บาทเนี่ยลบไป 600,000 ทันทีเลย ก็จะเหลือเน็ตที่ 4,390,000 บาท สบายใจไหม เอาให้สบายใจกว่านั้นอีก ค่าใช้จ่ายวันโอน ค่าส่วนกลาง 3 ปีแรก แล้วก็ค่าประกันมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ คุณไม่ต้องจ่ายแล้วกัน โครงการออกให้มันสบายใจที่สุดเลย แล้วก็ที่บอกว่าบ้านสวยน่าอยู่เนี่ย ก็เพราะว่าคอนเซปต์การออกแบบบ้านของที่นี่เนี่ย จะเป็นบ้านหน้ากว้างค่ะ เพราะฉะนั้นที่ดินของตัวบ้านก็ต้องเป็นหน้ากว้างไปด้วย เอาง่ายๆ ที่ดินหน้ากว้างของที่นี่ ส่วนที่แคบที่สุดเนี่ยคือ 20 เมตร โอ้โห เพราะฉะนั้นเรื่องของตัวบ้านหน้ากว้างเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็การวางผังก็ดีด้วยนะ เพราะว่าส่วนที่เป็นหน้ากว้างๆเนี่ย หน้าบ้านเนี่ยจะหันทิศเหนือหรือไม่ก็ทิศใต้ ซึ่งเป็นทิศที่ไม่ได้รับแสงแดด แล้วก็ไม่ได้รับความร้อนโดยตรง แต่ จะรับลมธรรมชาติได้เป็นอย่างดี โอ้ เพราะฉะนั้นบรรยากาศภายในบ้านเนี่ยมันจะสบายมากๆเลยทีเดียว แบบบ้านที่มีส่วนลดให้ 600,000 บาทในเที่ยวนี้นะคะ ชื่อว่าแบบ Flo เนี่ยหลังนี้แหละ คือแปลงที่ดินเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 54.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยในบ้าน 155 ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็บริเวณโรงรถเนี่ย คุณดู เบอเริ่มเทิมอ่ะ คือจอดได้ถึง 4 คัน เข้ามาดูรายละเอียดบ้านกันค่ะ ความเป็นบ้านหน้ากว้างเนี่ย สิ่งสำคัญในการออกแบบก็คือผนังบ้านด้านหน้าเนี่ยคุณจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นบานเลื่อนกระจกเขียวตัดแสงใหญ่ๆใช่ไหมแต่ว่าที่นี่ออกแบบให้เป็นผนังที่ค่อนข้างทึบ นี่คือผนังหน้าบ้านนะคะ จะเห็นว่ามีส่วนที่เป็นผนังทึบเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเยอะ ไอเดียก็คือผนังด้านนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับรั้วหน้าบ้าน เพราะฉะนั้นเขาให้เป็นผนังทึบเพื่อให้เกิดความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยภายในบ้านมากที่สุด อ้าว แล้วอย่างนี้ในบ้านก็ทึบสิ อะอยากเห็นใช่ไหม เดี๋ยวเข้าไปดูของจริงเลย มันไม่ทึบอย่างแน่นอน การออกแบบเนี่ย ดีมาก นี่ค่ะ ประตูบ้าน แทนที่จะเป็นบานเลื่อนบานสไลด์ให้เป็นบานสวิงแบบนี้ ซึ่งมันแข็งแรงทนทานกว่านะ แล้วก็คุณเข้าบ้านเลยค่ะ เข้าบ้านมา ไม่ต้องถอดรองเท้าตรงนี้ค่ะ เข้ามาด้านในได้เลย จะมีลักษณะที่เป็น foyer นะคะ ก็คือไอเดียคล้ายๆกับการตกแต่งบ้านญี่ปุ่น นั่นก็คือจะมีส่วนสำหรับเปลี่ยนรองเท้าให้ก่อน นี่เห็นไหมคะ ถอดรองเท้าตรงนี้ แล้วก็มีชั้นวางเสร็จเรียบร้อย ก็คือนึกออกไหมเวลาที่เรากลับบ้านมาแล้วฝนตกอ่ะ กว่าเราจะมาถอดรองเท้าอยู่หน้าบ้านเนี่ย ตัวเปียกหมด อันนี้สามารถเดินเข้ามาเปลี่ยนรองเท้าภายในบ้านได้เลย สะดวกสบายจะเลอะจะเทอะ มันก็อยู่เฉพาะโซนตรงนี้เท่านั้นทำความสะอาดง่าย แล้วก็ด้านนี้เห็นไหมคะ ความทึบในตัวบ้านเนี่ยไม่มีเลย ตรงนี้ให้เป็นหน้าต่างบานเลื่อนขนาดใหญ่ เปิดออกมาปุ๊บเนี่ย ลมโกรกเข้าบ้าน ลมดีมากทีเดียวอ่ะทีนี้มาดูในบ้านบ้างค่ะ นี่คุณดูสิ นี่คือผนังหน้าบ้านนั่นแหละ ที่เราเห็นทึบๆ ไอเดียเขาก็คือผนังตรงนี้ใช้ประโยชน์โดยการให้คุณ built-in ชั้นวางทีวีสวยๆ งานระบบต่างๆ นี้เตรียมไว้แล้ว แล้วความทึบภายในบ้านล่ะ มันไม่ได้แสงจากด้านหน้าเลย นี่ค่ะ มาด้านนี้ นี่ โอ้โห นี่คุณดูผนังด้านข้างของบ้านนะ เขาให้เป็นประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ย ความกว้างของประตูเนี้ย3เมตร60 เซนค่ะ แล้วก็กังวลไหม บานเลื่อนใหญ่ๆแบบนี้ความแข็งแรงมันเป็นยังไง หายห่วงค่ะ เพราะว่ากรอบวงกบชุดประตูหน้าต่างทุกบานเนี่ยเป็นวัสดุนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น คุณภาพสูงมาก แข็งแรงมาก แล้วก็ด้านข้าง เราไม่มีสวนหน้าบ้าน แต่เรามีสวนด้านข้างใหญ่ๆ กว้างๆ แบบนี้ คือคุณสามารถเพิ่มเติมทั้งในส่วนของบ่อปลาคาร์ฟหรือว่าปลูกต้นไม้รั้วนะคะ แนะนำให้ใช้ต้นโมกหรือว่าต้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีฟอร์มสวยๆ มีใบสวยๆ ปลูกเต็มรั้วเลยให้เป็นรั้วต้นไม้ โอ้โห คุณดูดิ มองจากในบ้าน มองไปทางไหนเห็นพื้นที่สีเขียว มันสวย มันสบายตา อ่ะ ทีนี้มาดู layout พื้นที่ใช้สอยด้านใน เมื่อกี้ผนังเป็นชั้นวางทีวีแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ living คุณสามารถวางโซฟาตัวใหญ่ๆได้นะ มีโต๊ะกลางอยู่ด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างคุณสามารถเปิดออกไปชมสวนได้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางเดิน walkway เชื่อมมาพื้นที่ด้านหลัง ที่กว้างที่สุดอีกละนู่นไปจนสุดนู่นเลย นั่นก็คือสามารถวางโต๊ะอาหารจะเป็น 4 ที่นั่ง 6 ที่นั่ง 8 ที่นั่งเป็นแนวยาวก็ได้ค่ะ พื้นที่เขาทำเผื่อไว้ให้ เพราะฉะนั้น Common Area ตรงนี้นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร อยู่ที่โซฟา ก็สามารถดูทีวี ในทิศทางเดียวกันได้ ด้านหลังเนี่ยเหมือนกันค่ะ หน้าต่างบานกว้างเห็นไหม รับแสงรับลมธรรมชาติได้เป็นอย่างดี ด้านนี้ค่ะ ที่เห็นเขาวางงานระบบไว้ให้เนี่ย เผื่อไว้ค่ะ เป็นห้องครัว คุณอยากได้ห้องครัวที่ปิดมิดชิดใช่ไหม ตรงนี้ใส่ผนังเบาเข้าไป ก็จะเป็นห้องครัวที่คุณสามารถ cooking ทำอาหารได้ งานระบบต่างๆมีครบ น้ำเสีย น้ำประปา ไฟฟ้า หรืออีกอย่างหนึ่ง ชอบอาหารฝรั่ง ชอบทำครัวฝรั่ง ตรงนี้ก็เป็นครัวเปิดค่ะ เป็น pantry หรือว่าทำเป็น island ก็ได้ แล้วส่วนครัวไทยนี่ ที่บอกไง ก็คือโรงรถเนี่ย ที่คุณจะสามารถใช้ประโยชน์ได้ คุณสามารถต่อครัวไทยไปด้านข้างเห็นไหมคะ ประตูเนี้ย คือไม่ต้องทำใหม่เลยนะ คุณแค่ยกพื้นขึ้น แล้วก็เพิ่มเป็นห้องครัวด้านข้าง บริเวณโรงรถที่พื้นที่มันเหลืออยู่ ก็แค่นั้นเอง เห็นไหมคิดไว้ให้ทุกอย่างแล้ว เนี่ย สวยลงตัวมากๆอ๋อแล้วก็ห้องน้ำชั้นล่างอยู่ด้านนี้ค่ะ บันไดสวยค่ะ มีกลิ่นของความเป็นบ้านญี่ปุ่นนะสำหรับธีมสีที่เขาเลือกใช้ แล้วก็มีความเป็นโมเดิร์นด้วย ความโปร่งของราวกันตก โอ้โห ดูดีมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ บนชั้น 2 ฟังก์ชันนะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แต่ว่าชอบโซนตรงกลางของเขาด้วย โถงกลางตรงนี้ โอ้โห ออกแบบดีค่ะ เห็นไหม คุณสามารถใช้ประโยชน์ได้ ทำยังไง built in ค่ะ เป็นที่วางของก็ได้ แล้วก็ข้างบนเราก็มีเบาะปูรองนั่ง เป็นมุมนั่งเล่นได้ หรือว่าแค่วาง bean bag ง่ายๆ มันก็เป็นมุม entertain ของเด็กๆ สนุกสนานกันได้ อยู่ชั้นบนตรงนี้ แล้วก็ชอบตรงนี้ เนี่ย มีหน้าต่างระบายอากาศ มีหน้าต่างที่รับแสงธรรมชาติ แล้วที่บอกว่ากรอบวงกบเนี่ย เป็นชุดที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น นอกจากสวยแล้วเนี่ย ความแข็งแรงคุณดูการล็อกนะคะ 1 2 มันต้องล็อก 2 ชั้นนะ เพราะว่าเนี่ยถ้าคุณจะเปิดคุณมากดนี่เลยไม่ได้ ต้องผลักนี่ขึ้นไปก่อนปึ๊บปึ๊บ นี่ ทุกบานเป็นแบบนี้ค่ะ มันเพิ่มความแข็งแรงให้มากขึ้น เอาละทีนี้ Master Bedroom อยู่ด้านนี้ จะบอกว่า layout ของ Master Bedroom เนี่ยคล้ายๆกับห้องพักในโรงแรม คือยังไง เปิดประตูเข้ามาปุ๊บ ประตูบานนี้นะคะ โซนแรกเนี่ย เป็นห้องแต่งตัวเลย เป็น walk-in closet คุณอาจจะ built in ตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆ รูปตัว L ไว้ตรงนี้ได้เลยนะ คือมันเป็นส่วนที่ช่วยพรางในส่วนของชีวิตส่วนตัวของคุณ ส่วนพักผ่อนของคุณให้อยู่ด้านใน โอ้โห ดีมากอะ่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เห็นไหมคะ โซนแห้ง โซน shower หน้าต่างระบายอากาศ คือใช้งานได้สะดวกสบาย แล้วก็กระจกก็ให้บานใหญ่แบบนี้เลย เพราะว่านี่คือบ้านมาตรฐานจริง ไม่ใช่บ้านตกแต่ง ทุกสิ่งทุกอย่างวัสดุสเปคต่างๆ ที่คุณเห็นในบ้านหลังนี้ คือของจริงที่คุณได้รับชัดมาก ในที่สุดก็เข้ามาถึงส่วนพักผ่อนส่วนตัวของ Master Bedroom เช่นเคยค่ะ นี่ผนังหน้าบ้านอยู่ด้านนี้เห็นไหมผนังทึบอีกแล้ว นั่นก็คือให้ความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยสูงที่สุด หัวเตียงค่ะ วางเข้าไปเลย ปลั๊กด้านข้างมีสำหรับโต๊ะข้างนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เห็นไหมสำหรับ built-in ชั้นวางทีวีปลายเตียง งานระบบมีพร้อม ความโปร่งสบายภายในห้อง ก็มาจากด้านข้าง นี่เห็นไหมเขาทำระเบียงไว้ด้านนอก สวยๆแบบนี้เลย คือมันสามารถเปิดออกไป แล้วก็ใช้งานได้จริง เนี่ย นี่กลางวันเห็นไหมคะ คุณสามารถมีเก้าอี้สนามนะมาวาง แล้วก็ออกมาอ่านหนังสือด้านนอกแบบนี้ใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็ความโปร่งภายในห้องนอกจากแสงธรรมชาตินะคะ ฝ้าเพดานบนชั้น 2 เนี่ย2เมตร80 เซนดูดี ดูสวย นี่ Master Bedroom นะคะ ยังมีห้องอื่นๆที่น่าสนใจสำหรับบ้านหลังนี้แบบ Flo บ้านหน้ากว้าง เพราะฉะนั้นนอกจากโถงกลางที่เราใช้ประโยชน์ได้ตรงนี้แล้ว ลักษณะทางเดินเป็น walkway เฮ้ยมันสวยมันเป็นช่องทางเดินเข้าไป แล้วก็ความเป็นบ้านหน้ากว้างอีกอย่างหนึ่งก็คือห้องนอน master ห้องนอนตรงกลาง ห้องนอนด้านข้างริมด้านนี้ ทุกห้อง face ไปด้านหน้าของตัวบ้านทั้งหมดนะคะอ่ะเดี๋ยวมาไล่กันดีกว่า ถัดมาตรงนี้ก่อนข้างบันไดก็คือห้องน้ำส่วนกลางของชั้น 2 นี่ สวยงาม ใช้งานสะดวกเห็นไหมห้องนี้เรียกว่าห้องปราบเซียนก็แล้วกัน เพราะว่าอยู่ตรงกลางดูซิน่าอยู่ไหม ก็ทำไมจะไม่น่าอยู่อะคะ ขนาดพื้นที่โอเคเลย เนี่ยหน้าต่าง บานใหญ่เปิดปุ๊บโอ้โหลมดีมากอ่ะสำหรับโซนนี้ด้านล่างเป็นบาน fix ห้องนี้ sizing ก็คือสำหรับเตียง 3.5 ฟุตลงตัวหรือ สมาชิกไม่เยอะปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามที่คุณต้องการ ไม่ได้อึดอัดเลยอ่ะอีกหนึ่งห้องนอน นี่ค่ะดู walkway ของเรา ด้านหลังก็ยังมีหน้าต่างให้อีกได้ลมได้แสง ห้องนอนสุดท้ายค่ะ อยู่อีกปีกหนึ่งของตัวบ้านคือความกว้างเนี่ยเป็นรอง master bedroom นิดหน่อยแต่คุณดูความสบาย หน้าต่างด้านหน้า เปิดปุ๊บลมเข้าโอ้โห ดีมากอ่ะ ก็คือห้องนี้เนี่ย เตียงใหญ่วางได้อย่างแน่นอนเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้ครบลงตัวแล้วก็ที่สำคัญผนังตรงนี้ ผนังนี้ค่ะเขาทำเป็นผนังเบาไว้เพราะฉะนั้นคุณสามารถระเบิดผนังออกไปเลยให้ไปเชื่อมกับห้องที่อยู่ตรงกลางเมื่อสักครู่นี้คุณจะได้ห้องขนาดใหญ่ที่เป็น L shape แล้วแต่ละค่ะอันนี้ความชอบแต่ละคนไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตไม่เหมือนกันแต่ทำเผื่อไว้ให้ เพื่อให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้ง่ายที่สุดนั่นเอง ถ้าจะว่ากันจริงๆแล้วนะคะ location หรือว่าทำเลที่ตั้งของสยามไฮวิลล์คลองหลวงเอราวัณเนี่ย ก็ไม่ได้เดินทางยุ่งยากเลยนะเพราะว่าคำว่าเอราวัณเนี่ยก็หมายถึงโครงการนี้อยู่ในซอยเอราวัณ1ค่ะซึ่งซอยนี้นะเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยแหละอ่ะถ้าคุณมาจากพหลโยธินฝั่งขาเข้านะคะคืออาจจะมาจากทางต่างระดับบางปะอินหรืออะไรก็แล้วแต่ก่อนถึงแยกต่างระดับคลองหลวงนะคะให้สังเกตด้านซ้ายมือจะมีโครงการถนนสีขาว เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่ถนนนี้เลยก็จะตรงเข้ามาถึงที่โครงการได้หรืออีกด้านหนึ่งมาจากกรุงเทพมหานครพื้นที่ CBD ก็มาพหลโยธินนี่แหละค่ะมาที่ทางแยกต่างระดับคลองหลวงขึ้นแรมนะคะวนลงมาที่ถนนคลองหลวงขับตรงมาค่ะแนะนำให้ขึ้นสะพานลอยยกระดับนะที่อยู่บริเวณหน้าห้างแมคโครเพราะว่าคุณอาจจะไม่อยากวุ่นวายกับการจราจรของย่านการค้าที่ค่อนข้างหนาแน่นบริเวณนั้นพอลงสะพานลอยมาปุ๊บให้สังเกตสะพานข้ามคลองนะคะเพราะว่าเชิงทางลงสะพานข้ามคลองก็คือปากซอยเอราวัณ1นั่นเองเลี้ยวซ้ายเข้ามาปุ๊บเนี่ยให้เวลาขับรถ5นาทีถึงบ้านอย่างแน่นอนแล้วก็อีกด้านหนึ่งแน่นอน จากวงแหวนกาญจนาภิเษกมาที่ถนนคลองหลวง แล้วก็มากลับรถใต้สะพานลอยหน้าแมคโคร แล้วก็เข้ามาที่ซอยเอราวัณ1ก็ได้อีกเหมือนกัน คือพื้นที่โซนโดยรอบตรงนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าการเจริญเติบโตสูงมาก เป็นย่านการค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะคะสำหรับตลาดผักและผลไม้ นั่นก็คือตลาดไทย วัดดังก็มีนะ มหาวิทยาลัยชั้นนำระดับประเทศก็อยู่ตรงนี้ คือเป็นทุกสิ่งอย่างอะ่ะ เป็นพื้นที่การค้า เป็นพื้นที่อุตสาหกรรม เป็นเมืองมหาวิทยาลัย แล้วก็เป็นย่านอยู่อาศัยที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รองรับครบถ้วนทุกด้าน แล้วพอเข้ามาในโครงการที่นี่ Facility สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบค่ะ คลับเฮาส์ สวนพักผ่อน การรักษาความปลอดภัย รปภ.กล้อง CCTV ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง แต่สำคัญที่สุดแบบบ้านที่นี่ค่ะ คอนเซปต์การดีไซน์ต่างๆ โอ้ มันโดนอะ ทำออกมาได้สวย น่าอยู่แล้วก็อยู่สบายด้วย อยากให้คุณได้เข้ามาเห็นของจริง แล้วก็อยากให้คุณได้เป็นเจ้าของด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้โปรโมชั่นดีๆ ส่วนลด 600,000 บาทสำหรับแบบบ้าน Flo 5 ยูนิตพิเศษเท่านั้นนะคะ คือจากราคาปกติ 4,990,000 บาทเนี่ย ก็จะลดเหลือแค่ 4,390,000 บาท ฟรีค่าธรรมเนียมการโอน ฟรีค่าส่วนกลาง 3 ปีแรก ฟรีค่าประกันมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ เอาที่สบายใจก็แล้วกัน หรือถ้าคุณอยากได้บ้านที่หลังใหญ่ขึ้น คุณก็จ่ายที่ราคาเต็ม 4,990,000 บาทเนี่ยแหละค่ะ แต่ ได้แบบบ้านที่ชื่อชาญพลัสหลังใหญ่ขึ้น 190 ตารางเมตร โอ้โห มันจะขยับขยายพื้นที่การใช้ชีวิตครอบครัว แล้วก็ชีวิตส่วนตัวของคุณให้สะดวกสบายมากขึ้นเยอะ ไอเดียคอนเซปต์การดีไซน์เนี่ย เป็นบ้านหน้ากว้างเหมือนกัน ลองเข้ามาดูค่ะ เชื่อแน่นอนว่ามันน่าจะต้องมีหลังใดหลังหนึ่งนี่แหละ ที่ตอบโจทย์ ความต้องการของคุณ ครอบครัวของคุณ แล้วก็ budget ของคุณได้ สยามไฮวิลล์คลองหลวงเอราวัณขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ